สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมาลีนนท์ Channel นะครับ
สวัสดีจ้า วันนี้เราจะพา มาตลาดนะจ๊ะ ไปพ่อนนท์
หมวก
แม่นี้พาไปตลาด ของเราอยู่ไหมนี่ไป เดินไป ดูทางนี้ก่อนเนาะ ดูดิปลาหมึกปลาหมึกประมาณ ลืม
จะตูมในว่าเงียบสาร
หากระเทียม มีแต่ปอกไว้นน กระเทียมมีแต่ปอก
ส่วน มีอาหารทะเลด้วย
ปลากระเบน ปลากระเบน ดูที่แกงด้วยนะ กลับมา ขายรองเท้า ขายหมวก
นี่ท่านพาท่านผู้ชมมา เดินดูตลาดสดเกาหลีนะครับ มีเสื้อมี ทุกอย่างบ้านเราเลยนะครับ
เม็ดผักเม็ดผัก เม็ดผักเม็ดแตงแตงอยู่ไหมเอาไหมเอาแตงไปปลูกเปล่า
มีเม็ดแตงด้วย
บวบอันนี้ก็มีเว้ย บวบบ้านเขาอ่ะ ไอ้นี่ผักชี ผักชีที่เรา ผักชีไอ้นั่นอ่ะ ผักชีฝรั่ง นี่สาหร่าย อันนี้หอมดีว่ะ
โอ้ยนี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยน้ำผึ้งเนี่ยน้ำผึ้งขวดเท่าไหร่วะ
น้ำผึ้ง
คงจะแพงว่ะ
แพงใช่ไหม
แต่มันก็ของแท้อยู่นะ
ของถือ
เขาก็แบบ
ส้มแอปเปิ้ล
เอาไหมชิมองุ่นไหม
เอาก็ถามไม่เท่าไหร่
เอาแบบไหน เอาแบบไหน
องุ่นนี่อะไรเนี่ย
นั่น
นั่น
เอาสีเขียวหรือสีม่วงดี
ชิมดูดิชิมได้ปะ
อ๋อ
골랐다 팔려. 이건 다 수입과일이야.
어떤 거 요거 줘, 요거 줘.
อืม เอานี่เนาะ
그거 10,000원.
อืม
그럼 뒤에다 박으면 이제 어떡하지?
너무 줄여야 되니까.
โอ้นี่อะไรเนี่ยพวกปลาปลาน้อย
ปลาเล็ก ปลาเล็กปลาน้อยปลาหมึก ปลาเล็ก
ปลาซิวอ้าว
치마 그렇게 입고 놀았잖아. 바지만 입다가.
ปลา ปลาทะเล
이게 이렇게요?
잘 못 뽑나 봐.
아니, 다음에 저쪽으로
รองเท้า
รองเท้าอยากได้รองเท้าแบบที่เราใส่นะ
คนเสา นี่ข้างหน้าเป็น
ข้างหน้าก็จะมีขนม มีขนมด้วย 5,000
อืม
저 남부시장 위에 거기 갔지?
เห็นเลย
김약국이.
โอ้ใช่ไหมนี่
어, 5,000원.
아니 왜 돈을 먹으려고 그러니까 이게 생긴다네? 이게 세 번째인데 날 보고 안 그래도 물을 자꾸
ทำมานี่
물을 많이 못 먹어.
แตงก็มีนะ
เออ
3,000원.
ฮะ
อ่ะอุ้ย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 อะไรอุ้ย
เอออ่อนมาเดี๋ยว
ทำมานี่อุ้ยอุ้ยทำไม
5,000원. 5,000원. 이것도 3,000원. 이거 하나 드릴까?
5,000แตงบ้านเรานะครับได้แตงเขาเรียก
กวาง
แตงร้านบ่บ้านเรา
가지도 5,000원. 가지.
คาจี
5,000원. 그건 안 해도 돼?
น้ำมันก็เยอะ
เดี๋ยวก็ต้องซื้อปลาไปอีกทำ
ขนมไหม เอาเลยขนมเลยมีขนมบ้างเนี่ย
ไม่รู้ไส้อะไรบ้างนะ
เจ๊
2개 1,000원씩.
โอเคฉะนั้น สองอัน1,000
เอา5,000เลยเหรอ กินไม่
แต่ง ใส่ชุดจะเต็มสูบเลยแม่ใหญ่
ขายอะไรวะ มาค่ะสำหรับที่เราไปตลาดมาเมื่อกี้ เราได้อะไรมาบ้าง มีอะไรกันบ้างมาดูกันเลยค่ะ อันดับแรก ไปตลาดมาได้เห็ดมา เห็ด นางฟ้า 5,000 วอน องุ่น โตโต 5แตงกวา แตงกวา ก็ไปซื้อหมูมาด้วยนะคะ หมูสับ กับหมูชิ้นนะคะ หมูชิ้นสไลด์ ขนมมา ขนม ได้เม็ดแตงมา1ซอง ได้เม็ดมะระมา1ซอง ไข่ โยเกิร์ต นมข้นหวาน ต้นหอม วุ้นเส้น ต้นสน 1แพ็คมะนาว 3 ลูก 2,100 ก็ผักชี 1,200 วอน แล้วก็มะเขือ ซื้อมากินก่อน 4,620 วอน ต้องมีนี่คือ ไข่ แผงละ 8,000 วอนฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ทั้งเพจและ YouTube นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ